สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ มีแนวทางจากเกอุดรล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขเกอุดรงวดที่แล้วก็ เพิ่นให้มากก็งวดวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกัน งวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกล่ะครับ สำหรับตัวเลขเกอุดรเพิ่นให้มาเจ็ดกับศูนย์ล่ะครับ บนเจ็ดกับศูนย์ จับคู่มาให้สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สามเจ็ด แปดเจ็ด หกเจ็ด ครับ สามศูนย์กับบนกับบ่เขานะครับเนาะถือว่าหลุดครับสำหรับล่าง ล่างเพิ่นให้มาหนึ่งตัวเดียวครับก็ถือว่าเลขโอเคเนาะครับเนาะเลขหนึ่งตัวเดียว ถือว่ามั่นใจครับรูดหนึ่งเลยครับ สำหรับล่างของเกอุดรครับ การจับคู่กับหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับเก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งกับเขาเต็มๆนะครับเนาะสำหรับล่างครับล่างเป็นล่างครับ ก็ บนกับลุดครับสำหรับล่างเขากับเก้าหนึ่งเต็มๆนะครับเนาะครับเลขล่าง เก้าหนึ่งเนาะมันออกครับหนึ่งหนึ่ง จับมาให้ก็มีทั้งหมดหกคู่ครับ สำหรับเลขเกอุดรชุดที่แล้วนะครับเด้อครับ ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของเกอุดรนะครับเนาะครับ ทางช่องลำไยเกลำไยครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ ครับงวดที่แล้วก็ได้ไปขอน้ำเกลำไยแหละครับครับ เป็นชุดเต็มเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ส่งมาครับ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้ทางช่องเกลำไยพุ่นล่ะครับเกลำไยพารวยเนาะครับเนาะครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้แล้วตอนนี้ครับก็กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายของเพิ่น ครับ งวดที่แล้วก็ถือว่างามครับ มางามเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นส่งมาแล้วครับ ครับงวดวันที่สิบหกครับเอาไปโชคไปมันครับเอาเงินใส่ปีใหม่ล่ะครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเกอุดรนะครับเด้อครับ เป็นเกอุดรครับ เกใหญ่ตลาดเมืองทองนะครับเกอุดรครับ ได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ ตัวเลขก็บ่หลายตัวแล้วครับเพราะว่าเป็นชุดเต็มของเพิ่นนะครับเนาะครับเพิ่นยังบ่ได้โค้งบ่ทันได้เน้นย้ำมากครับ ก็สิเน้นย้ำมากก็จะจ่อพุ่นละครับ ครับเอาเงินไปใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะครับ ก็ ชุดที่แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะก็สิได้โชคได้หมานำกันครับสำหรับเจอุดรนะครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์สำหรับช่องเนาะครับเนาะครับผู้ใดเข้ามาแล้ว หรือว่าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องเสียงยาพาเลาะด้วยครับเด้อ ครับ นำเสนอทางช่องเสียงยานี่แหละครับครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับก็เป็นงวดวันที่สิบหกแล้วครับ วันที่สิบหกธันวาหกหกนะครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ หาเบิ้งครับสำหรับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับ เป็นงวด ต่องวดแล้วครับสำหรับ อันนี้เป็นของเกอุดรชุด แรกเพิ่นก็ให้มาหลายงวดครับ ก็ถือว่าเข้ามาทุกงวดนะครับ สำหรับตัวเลขของเกอุดรนะครับเด้อครับล่างมาตัวเดียวก็ถือว่างามครับ มางามแล้วครับเนาะล่างตัวเดียวหนึ่งตัวเดียวครับ ส่วนมากเพิ่นจะจับมาเป็นคู่เหรอครับ อันนี้เพิ่นให้มาโดดๆเลยตัวเดียวครับ จับคู่มาให้ก็เป๊ะแล้วครับเก้าหนึ่งครับ งามครับ เลขก็ออกล่างกับเก้าหนึ่งเต็มๆแล้วครับ สำหรับบนไก่เก้าเจ็ดนะครับเนาะเลขตัวเดียวกัน งามครับ ครับสำหรับเจอุดรนะครับเด้อครับ ครับกดติดตามเลยครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ แนวทาง สำหรับตัวเลขของเจอุดรครับ เจอุดรครับเดี๋ยวผมจดลงให้นะครับเด้อเดี๋ยวผมเอาตัวเลขลงให้เบิ่ง เลขงามๆกันครับ ครับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับ ครับ เจอุดรครับ วันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่สิบหกวันที่หนึ่งก็มาแล้ว วันที่สิบหก ธันวาคม หกหกแล้วครับ หกหกแล้วครับเนาะครับ ก็เลข สำหรับตัวเลขเจอุดรครับก็ วิ่งบนวิ่งล่างครับ จับสามคูมาให้นำครับ สำหรับเลขบนนะครับเด้อ บน บนเพิ่นให้วิ่งนะครับเนาะเลขวิ่ง บนวิ่งหนึ่งกับศูนย์ครับ วิ่ง หนึ่งกับศูนย์นะครับเด้อ หนึ่งกับศูนย์ครับ หนึ่งกับศูนย์ จับคู่ มีแปดคู่ครับ ชุดเต็มของเพิ่นครับมีแปดคู่นะครับเนาะจับคู่บน แปดคู่ด้วยกันครับ ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เนาะครับเนาะ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อครับ แล้วอีกคู่นะครับเนาะก็ศูนย์แปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกครับ หนึ่งหกครับงามๆครับ อันนี้เป็นสำหรับเลขบน ชุดบนของเจอุดรครับ งวดวันที่สิบหกแล้วครับ วันที่สิบหกครับวิ่งบนบนล่าง บนอย่างเดียวครับ หนึ่งกับศูนย์ครับสำหรับล่างครับ สำหรับเลขล่างนะครับเนาะ ชุดล่าง ล่างนะครับเด้อ ล่างเพิ่นให้มา ก็จับมาหนึ่งคือเก่าครับหนึ่งกับสามเนาะครับเนาะ หนึ่งกับสามครับ หนึ่งกับสามครับ กระจับคู่กับแปดอย่างละแปดคู่เนาะครับเนาะอย่างละแปดคู่ครับหนึ่งกับสาม ก็มีสามศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งสาม ก็สามกับแปดนะครับเด้อเพิ่นจับมากก็ได้ครับ หนึ่งสาม สามห้า อันนี้เป็นชุดเต็มครับ แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสองนะครับเด้อครับหนึ่งสองครับงาม สามหก ห้าสาม ห้าสาม เก้าสาม ตัวสุดท้ายสามแปดครับ สามแปดนะครับเด้อ สามแปด ครับ ชุดนี้ยังพอได้กลมมาให้แล้วครับ ยังไม่ทันมีกลมนะครับเนาะเอาไปจับไปบายเบื้องก้อนครับเอาไป เอาไปพิจารณาเบื้องก้อนนะครับเด้อครับ สำหรับเลข หนึ่งกับสามแล้วครับ หนึ่งกับสาม ครับ มีสามตัวเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับมีอยู่สามหางนะครับครับ งามๆครับ มีอยู่สามหางนะครับเด้อครับ อ่ามีอยู่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งนะครับเด้อเลขสามตัวครับมีอยู่สี่หางสามหางครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม ครับ ครับสำหรับเลขเกอุดรครับ เกอุดรนี่เป็นชุดเต็มของเพื่อนครับ ชุดเต็มเกอุดรนะครับเด้องวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกแหละครับ ยังไม่ทันได้ คุมมาให้ละครับครับเอาไปจับไปบายเบื้องก่อนครับพิจารณาเบื้องนะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางแหละครับ ผู้ใดมักก็จังจัดเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆนะครับเนาะ ครับเอาไปจับไปบายเบื้องเอาไปพิจารณาเบื้องครับ ครับอันนี้เป็นชุดเต็มของเกอุดรครับ วิ่งบน ก็ไหมาหนึ่งกับศูนย์ล่ะครับ จับคู่มากับศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดล่ะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะครับเนาะครับสำหรับบนครับล่าง สามกับหนึ่งครับ สามศูนย์จับคู่ครับ หนึ่งสามสามห้าหนึ่งสองเนาะครับเนาะครับ สามหกห้าสามเก้าสาม สามแปดครับ ครับอันนี้เป็นชุดล่างครับ เลขสามตัวจับมาให้ สามหาง สามคู่สามหางเนาะครับเนาะครับศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามครับครับอันนี้เป็นของ เกลดอนครับ ครับเจอุดรกับงวดที่แล้วของเพิ่นก็มางามอยู่ครับกับมาคล้ายๆกันแหละครับเลข ครับชุดชุดนี้เป็นชุด ชุดงวดที่แล้วครับหนึ่งธันวาเนาะครับเนาะครับ อันนี้ สิบหกธันวาครับ จับไปเลยครับ ครับผู้ได้มักก็จับผู้ได้คัดก็ผ่านครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะครับ ครับเสียงยาพาเลาะก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขๆมันๆนะครับเด้อครับ ครับพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ